สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกอิสานนานา chanel ก็จะพามาชมผลงานนะคะ ผลงานการ ชำกิ่งมะนาวนะคะ เป็นการตอนกิ่งมะนาว ไม่ใช่การปักชำนะคะ คือนี่คือการตอนนะคะ เรา เด็กๆตอนส่งครูตอนแรกก็ยังไม่ออกรากนะคะ ตอนนี้ผ่านไปเดือนหนึ่งนะคะ มันออกรากได้ยังไง แล้วก็ ใบอ่อนนี่มันก็เริ่มแตกมาอีก ตอนแรกกะว่าจะถ่ายตั้งแต่ตอนที่มันเริ่ม ใบน้อยๆไม่ได้ออกดอก แตกยอดใหญ่ขนาดนี้นะคะ อันนี้ค่ะมันก็จะ ออกมาเป็นใบอ่อน ใบเล็ก อันนี้ออกมาอีกนะคะ ก็ถือว่า ได้ผลนะคะ การตอนกิ่งมะนาวเราก็ได้ผล ตอนแรกเด็กเอาไปส่งครูก็ยังไม่ผ่านนะคะ เพราะว่าเราตัดออกเร็วเกินไป นะคะ ตอนนี้ที่เราเอาออกมาดู ตอนนี้คือกล่องนมที่เรา กินแล้วนะคะ อันนี้ราก รากออกเยอะแล้วนะคะ รากเขาออกเยอะแล้ว วิธีการนี้ก็คือ เราใช้กาบมะพร้าวนะคะ ในการขูด เยื่อกิ่งพันธุ์ที่เราต้องการแล้วเราก็ กาบมะพร้าวที่เราแช่น้ำจนชุ่มผสมดินนิดหน่อย โอบอุ้ม มัดไว้นะคะ ตอนนี้ก็ รากเยอะเลยนะคะ ออกรากเต็มเลย นี้เอามาให้ดูใกล้ๆนะคะ ต้นสวยก็ เอาไป อีกก็กำลังดีเลย อันนี้ผลงาน พร้อมปลูกนะคะ พร้อมปลูก ตอนแรกก็ยังไม่ออกดอก อันนี้ก็คือ อันนี้กิ่งเล็กๆก็เพิ่งแทงหน่อน้อยๆมาอีกนะคะ ยอดอ่อนก็แตกมาอีกก็แสดงว่าใช้ได้นะคะ กิ่งพันธุ์นี้ก็สามารถที่จะเอาไปเพาะลงปลูกได้แล้วนะคะ และที่เรามาแช่จนได้รากงอก ตอนแรกก็ยังไม่งอกนะคะ เราก็ใช้น้ำหมักชีวภาพเทลงไป อันนี้น้ำมันเริ่มแห้งแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือใช้เวลาเดือนหนึ่งเดือน น้ำก็เริ่มแห้ง น้ำในนี้เริ่มแห้งแล้วนะคะ เราใช้น้ำหมัก น้ำหมักที่เราผสมไว้ ผสมน้ำแล้วก็ใส่ เทลงไปในขวดนมที่เราตัด เราก็แช่กิ่งไว้นะคะ ผลงานออกมาเดือนหนึ่งก็เห็นดังภาพนะคะ ก็เป็นที่ว่าก็ใช้ได้นะคะ เป็นวิธีการตอนกิ่งง่ายๆ โดยเราไม่ต้องให้ใช้ต่อจากต้นพันธุ์ของมันนะคะ เราสามารถที่จะตัดกิ่งออกมา แล้วก็มาแช่น้ำราก กิ่งพันธุ์กับภาชนะอื่นก็ได้นะคะ เลี้ยงรากประมาณเดือนหนึ่ง ก็จะมีใบอ่อนแตกออกมา ก็ถือว่าผลงานประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้ก็เริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาไปปลูกกัน นี่เลย สวยๆ อันนี้ตัดออกมาจากกิ่งพันธุ์เพื่อส่งคุณครูนะคะ ก็ตอนแรกครูก็ยังไม่ให้ผ่านนะคะ ก็ยังไม่ได้ทิ้ง ก็จะเอามาแช่ต่อ ผลงานก็เห็นดังภาพนะคะเพาะชำกิ่งง่ายๆ ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็สะดวกในการเคลื่อนย้ายไม่ต้องตัดจากกิ่งต้นใหญ่ สามารถที่จะเอาไปเพาะไปปลูกได้อีกได้เลย สนุกทุกเรื่องราวกับลูกอิสานนานา chanel มีทุกเรื่องในชีวิตประจำวันนะคะ